สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวให้ชมสายยางนะครับพอดีมีท่าน ผู้ใหญ่ใจดีนะครับท่านดรชยนันท์นะครับมอบสายยางให้กับทีมงานช้างป่าของเรานะครับ ได้ใช้ประโยชน์นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเราไม่มีสายยางนะครับ เวลาจะเอาช้างกินน้ำแต่ละทีก็ต้อง ไปแก้โซ่มานะครับออกมาจากป่านะครับอ่าตอนนี้เราก็มีสายยางแล้วก็สะดวกสบายขึ้นนะครับอ่าก็จะรีวิวสายยางให้ดูนะครับว่ายาวขนาดไหนนะครับสายยาง ได้ใช้ประโยชน์จริงนะครับขอบคุณไปยังท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านดรชยานันท์ด้วยนะครับ ก็นู่นนะครับ ได้ไกลมากเลยครับ เนี่ยตอนนี้พลายคำแก้วก็ได้ใช้ประโยชน์นะครับ นู่นถึงพังคำเพงนะครับไปไกลนะครับ ไปไกล อยู่ฝั่งนู้นนะครับตอนนี้ช้างก็กำลังจะทยอยเข้ามา ที่ บริเวณขายผลไม้ออนไลน์ของทีมงานช้างป่านะครับซุ้มทีมงานช้างป่านะครับกำลังทยอยเข้ามา ตอนนี้น้องมะลิก็เข้ามาแล้วนะครับ น้องมะลิก็เข้ามาแล้วพังคำแพงก็ประจำการแล้วพายลำใหญ่ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับอ่า นี่ก็ กระท่อมของเรากระท่อมน้อยปลายนาออฟฟิศของเราก็ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับ ได้รับบริจาค สังกะสีจากทุกท่านนะครับจะช่วยกันนะครับในทีมงานช่วยกันเอามาคนละแผ่นสองแผ่นนะครับ นี่ก็ สายยางนะครับถึงไกลครับเข้าไปในป่านู่นถึงในป่าเลยนะครับเพราะว่า ช้างบางเชือกของเราก็ อยู่ในป่านะครับออกมาไม่ได้เพราะว่าบริเวณนี้ มีที่ผูกไม่เพียงพอนะครับก็จำเป็นต้องเอาไว้ในป่า อ่าก็ถึง ฝั่งพังพลอยก็ถึงครับ อ่า ตรง ทางกำแพงก็ได้รับถึงครับถึงใช้ดึงได้ น้องมะลิก็ถึงพลายล่ำใหญ่ก็ถึงครับฝั่งนู้น ถึงหมดครับถึงหมด ยาวมากพอสมควรเลยครับหนึ่งร้อยเมตรนะครับยาว ข้างในนี่ก็เป็นของพังพลอยนะครับผูกข้างใน ฝั่งนี้ฝั่งนี้หมุตรงนี้ก็เป็นของชาลี ชาลีจะผูกฝั่งนี้นะครับสีดอสีดอชาลี จะอยู่ฝั่งนี้ ตรงหลักต้อหม้อตรงนี้นะครับถึง ก็ถึงสบายเลยครับข้างในป่า เมื่อก่อนต้อง แก้โซ่ช้างออกไปกินน้ำที่ก๊อกน้ำฝั่งนู้นนะครับตรงที่ถ่ายให้ชมเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ก็ มีสายยางมาก็สะดวกสบายขึ้น นี่ก็เป็นตอหม้อนะครับที่เราทำไว้ให้ กับน้องช้างได้ผูกนะครับ ตอหม้อเหล็กนะครับตัวนี้ เป็นตอหม้อเหล็กนะครับ อ่าผูกแล้วก็ให้น้องเขาได้อยู่ร่มนะครับ มีร่มไม้ให้อยู่นะครับฝั่งนู้นเข้าไปนู้นก็จะเป็น ฝั่งเข้าไปในป่าบริเวณนี้แถบนี้มีแต่ป่านะครับข้างในนี้ ข้างในนี้มีแต่ป่านะครับ มีแต่ป่า ป่านะครับทางบ้านทีมงานช้างป่าจะมีแต่ป่านะครับ พอเข้าไปข้างในนี้อีกนะครับเข้าไปข้างในนี้ก็ถึงข้างในนี้ก็คือของ พลาย น้องน้องพลอยนะครับตรงนี้เป็นน้องพลอย น้องพลอยแล้วก็ น้องพลอยถึงนะครับถึงน้องพลอยตรงนี้ ฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นของ พลายมอสถ้าเอามาก็อยู่ฝั่งนู้นพลายทองครับใครมีพลายทองพลายมอสอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นก็เห็นกองดินเนินๆก็จะเป็นของพลายทองนะครับอยู่ฝั่งนั้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นของ แม่เพชรมณีนะครับอยู่ฝั่งนี้แม่เพชรมณี สายยางก็ถึงจุดนี้ครับเข้ามาไกล พอสมควรครับได้ใช้ประโยชน์กันทุกเชือกครับผม ก็ตอนนี้ก็สะดวกสบายขึ้นนะครับเพราะว่า มีสายยางครับเนาะก็ เมื่อก่อนจากเมื่อก่อนที่เราต้อง บางทีก็ต้องหิ้วถังนะครับหิ้วคลุ ออกมา หิ้วคลุน้ำเข้ามาในป่าเพื่อจะให้ช้างได้อาบได้กินน้ำกันนะครับแต่ตอนนี้ก็คือสะดวกสบายขึ้นแล้วเพราะว่าท่านผู้ใหญ่ใจดีเล็งเห็นว่าเออเราขาดอยู่อย่างหนึ่งก็คือสายยาง ที่จะต่อน้ำมาให้ช้างได้อุปโภคบริโภคได้กินกันนะครับ ก็สะดวกทุกเชือกได้ประโยชน์ทุกเชือกเลยครับผมก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ ท่านดรชยานันท์นะครับที่มอบสายยางให้กับทีมงานช้างป่า จำนวนหนึ่งร้อยเมตรนะครับตอนนี้ ได้ใช้ประโยชน์ น้องแมคโครก็ได้ใช้ประโยชน์ครับได้ใช้ประโยชน์ทุกเชือกครับทุกเชือกณที่แห่งนี้เลยครับ ประโยชน์ทั่วหน้า เพราะว่า สะดวกสะดวกสบายครับสะดวกสบายขึ้นเยอะ เมื่อก่อนเราก็มีสายยางนะครับแต่สายยางของเราคือไม่ยาวพอนะครับสายยางทั้งสายยางของเรา สั้นๆนะครับก็ไม่สามารถต่อเข้าไปหาน้องช้างของเราข้างในได้นะครับเราก็ต้องจำเป็น จะต้องใช้คลุตักน้ำเข้าไปให้น้องเขา ได้ อาบได้กินกันนะครับ อันนี้ก็มีนะครับมี อันนี้ก็พ่อใหญ่แก้วของเรานะครับพ่อใหญ่คำแก้ว ตกมันอยู่นะครับก็ได้ใช้ประโยชน์เหมือนกันครับ พ่อใหญ่คำแก้ว ได้ใช้ประโยชน์ทุกเชือกครับตอนนี้ก็กำลังเตรียม อุปกรณ์นะครับ เตรียมผลไม้ที่จะ ขายผลไม้ออนไลน์นะครับตอนนี้ให้กับน้องช้างของเรานะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น
น้องแมคโครนะครับ
ที่ทำการนู่นครับร่มใช้หลบฝนนะครับใช้สำหรับหลบฝนถ้าวันไหนฝนตกมากๆก็ ไล่ขายไม่ได้ก็หลบใต้ร่มนี่แหละครับ แต่ตอนนี้ก็มี กระท่อม กองอำนวยการครับมีกองอำนวยการเข้ามาแล้ว ก็ขอบคุณไปยังทุกท่านด้วยนะครับที่นำสังกะสี มาให้นะครับได้ใช้ประโยชน์ เอาไว้ หลบแดดหลบฝนนะครับเพราะว่าทีมงานของเราก็ไม่มี โลมีอะไรอยู่กับเขานะครับต้องอาศัยอยู่แบบนี้นะครับ อาศัยอยู่ ตามโลกตามป่าอย่างนี้นะครับ ผมสำหรับ ท่านที่เข้ามาชมแล้วก็ ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับทีมงานช้างป่าด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไปยัง ท่านผู้ใหญ่ใจดีและพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ช่วยอุดหนุนช่วยเติมคะแนนให้กับน้องช้างตกงานทีมงานช้างป่าของเรานะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือช่อง ช้างสุรินทร์นะครับ ที่ต้องขอบคุณไปยังช่องช้างสุรินทร์นะครับ ที่มาช่วยเป็นสะพานบุญนะครับ มาไลฟ์ขายผลไม้ออนไลน์ให้กับ น้องช้างของทีมงานช้างป่าของเรานะครับ ผมโดยดีตลอดมาครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ